อ๋อนั่งซะแล้ว
สักคำบอก
<laughs>
หัวเข่าเราจะไม่ไหวแล้วขอสักคำจะ
นี่นะคะ อ้าว
ไปนั่งสักคำ
นั่งก็ไปนั่งไปก่อน นี่ไงเปิ้ลจะมีประวัติ พี่ป่านกำลังมาปุ้นปุ้น นี่นะคะวิว ถึงจุดสุดท้ายจุดที่8อีกใจเดียว จะถึงแล้ว แล้วก็จุดสุดท้ายนี่ก็จะมีป้าย ประวัติดอยขะม้อนะคะ พี่พรนี่เขาเรียกภาษาอย่างเนี้ย
โอ้ก็ภาษาไทยนั่นแหละแต่ว่าเขียนวัดคล้ายๆประมาณล้านนา
อันนี้นะคะประวัติของดอยขะม้อเนาะ วัดดอยขะม้อตั้งอยู่หน้าเลขที่
49
249 หมู่ 11 ตำบลมะเขือแจ้ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเล่าสืบกันมา
ว่าดอยขะม้อนี้
ว่าดอยขะม้อนี้เดิมเรียกขานว่าดอย
ความหมอ
คว่ำม้อเพราะ
ลักษณะ
ลักษณะรูปทรงสันฐานดูแล้ว เป็นหม้อที่คว่ำอยู่
เหมือนหม้อ เหมือนหม้อที่คว่ำอยู่
เหมือนหม้อที่คว่ำอยู่เนาะ แล้วก็ภายหลังเพี้ยนมาเป็นดอยขะม้อจนถึงทุกวันนี้ ดอยขะม้อมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตั้งอยู่บนยอดเขาที่สูงและชันมาก ต้องเดินขึ้นบันไดได้ทางเดียวมีบันไดทั้งหมด
1,000
1,749 ขั้น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มีลักษณะเป็นโพรง
หิน
หินลึกลงไปบนยอดเขา เห็นเป็นอัศจรรย์ถือกันว่า แต่โบราณว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ตามตำนาน
ตามตำนานพระเจ้าเลียบโลกและตำนานท้องถิ่นได้กล่าวถึงดอยขะม้อไว้ว่าเมื่อครั้งพระพุทธองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ได้เสด็จจาริกโปรดเวไนยสัตว์
คำ
ในที่ต่างๆและได้มาแวะฉัน
อาหาร
อาหารบนยอดดอยขะม้อนี้ ก่อนที่จะมาฉันอาหารพระพุทธองค์ได้เสด็จออกบิณฑบาตและได้เสด็จขึ้นไปจัดแจง แต่งดาบาต
แต่งดา บนดอย
บนยอดดอยแห่งหนึ่งอยู่ทิศเหนือของดอยขะม้อ จัดแจงแต่งบาตรตรงนี้ภาษาเหนือเรียกว่า
เรียกว่าข้าวบาท
ห่
ห่วงบาท
วงบาตร นะคะ แล้วก็ดอยลูกนั้นจึงเรียกขานกันมาแต่โบราณว่าดอยห่วงบาทเมื่อพุทธองค์
ห่วง
ทรงห่วงบาทแล้วก็เสด็จออกบิณฑบาตไปตาม หมู่บ้านต่างๆและแล้วไปแวะ
พัก
พัก
ทานอาหาร
ฉันอาหารบนยอดเขาดอยขะม้อ เมื่อฉันอาหารเสร็จไม่มีน้ำจะเสวยจึงโปรดให้พระอานนท์ไปตักน้ำยังลำห้วยแห่งหนึ่ง
ทานอาหาร
ทางทิศเหนือของดอยขะม้อ พระอานนท์ไปถึงลำห้วยนั้น ตรงนั้นเนี่ย ตรงนั้นในมีในลำตาน้ำเนาะ
ตาน้ำตามี ตาน้ำในลำห้วย
ตาน้ำในลำห้วยดันนั้นก็ตีบตันไปหมด ไม่สามารถตักน้ำได้จึงกลับมากราบทูลพระพุทธองค์ให้ทรงทราบพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าดูก่อนพระอานนท์ ต่อไปภายภาคหน้า
คนทั้งหลาย
คนทั้งหลายจะเรียกห้วยแห่งนี้ว่าแม่ตีบ พระอานนท์จึงไปยังลำธารแห่งหนึ่งอยู่ทิศใต้ของดอยนี้ไม่ไกลนักเมื่อพระอานนท์ไปถึงน้ำลำธารที่ใสสะอาดบังเอิญมี เกวียนผ่านไปเล่มหนึ่งจึงทำให้น้ำในลำธาร ขุ่นข้
ไปหมด
นไปหมดพระอานนท์นั่งรอ
นั่งรอท่าอยู่เป็นเวลานาน
ท่ อยู่เป็นเวลานาน น้ำก็ไม่ใสสักทีจึงกลับไปกราบทูลพระพุทธองค์ให้ทรงทราบพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ดูก่อนพระอานนท์ ก่อน
ต่อไป
ต่อไปภายภาคหน้าคนทั้งหลายจะเรียกลำธารแห่งนี้ว่าแม่ท่า
แม่ท่า
ภายหลังเพี้ยนไปเป็นแม่ทาเนาะ
อ๋อกำเนิด
พระอานนท์จึงยังไปยังหนองน้ำอีกแห่งหนึ่งอยู่ทางทิศตะวันตก ของดอยนี้เมื่อพระอานนท์ไปถึง พญานาคที่รักษาหนองน้ำนั้นก็บันดาลให้น้ำในหนองน้ำหนองแห้งไปหมดพระอานนท์จึงไปกราบพระพุทธองค์ให้ทรงทราบ พระพุทธองค์ตรัสว่าดูก่อนอานนท์ต่อไปนี้ภายภาคหน้า คนทั้งหลายจะเรียกหนองน้ำแห่งนี้ว่าหนองแล้ง เพราะน้ำได้แห้งไปหมดและได้ตรัสกับพระอานนท์ว่าทุกๆแห่งที่เป็นอย่างนี้เป็นเพราะบุตรกรรม เมื่อปวงก่อนเมื่อปางก่อนเนาะก่อนที่พระองค์ทรงเกิดมาเป็นพ่อค้าเกวียนได้แกล้งโคไม่ให้กินน้ำ กินหญ้า อันวิบากกรรมนั้นจึงทำให้เกิด เหตุการณ์เช่นนั้นเมื่อพระพุทธองค์ชดใช้และอโหสิกรรมแล้วจึงอธิษฐาน เอามือจิ้มพระหัตถ์ลงไปในดินพี่
อืม
เป็นเหตุให้พญานาคผู้คอยดูแลรักษาบนยอด นี้ ดันน้ำในขึ้น
บนยอดดอย
ในน้ำดันน้ำในดินขึ้นมา ได้ใช้เสวยขณะนั้นมีพญายักษ์ตนหนึ่งดอย คอยแอบติดตามหวังจะจับพระองค์กิน
คอยแอบ
คอยกินเป็นอาหารเมื่อเห็นพุทธานุภาพเนาะจึงกลัวคลานเข้ามาน้อม เกล้าขอรับศีลห้า เขี้ยวอันใหญ่จึงหลุดกระเด็นออกจากปาก
แตก
แต่กระจัดกระจายไปพระพุทธองค์ให้ศีลห้าแล้วลูบพระเศียร ประทวนพระเกศาหนึ่งเส้นประทานเนาะขอโทษทีค่ะ
ประธาน
ประทานเกศาหนึ่งเส้น ให้บรรจุไว้ในถ้ำ
บนดอยแม่ขม้อ
บนดอยขะม้ออ๋อนี่คือ
หนึ่งเส้น
พระเกศาหนึ่งเส้นนะคะ
เกษาอ๋อ ให้ล่ม
ไม่ ให้ ไปบรรจุในวัดในขอสมาธิเจ้า
บนดอยขะม้อ
ไม่บนดอยถ้ำบนขะม้อดอยขะม้อ
ให้ล่มอะไร
ให้ล่มขาวหนึ่งคัน
อ๋อ
ประทับรอยพระพุทธบาท บนยอดดอยหนึ่งรอยซึ่งเชิงดอยอีกหนึ่งรอยรับสั่งให้พญานาคและพญายักษ์ ล่มขาวหรือไงเนี่ย ภาษานี้ประธานดูแลรักษาพุทธบาทและพระเกศาธาตุซึ่งจะทำให้บ่อน้ำนี้ศักดิ์สิทธิ์ตลอดกาลพร้อมทั้งพยากรณ์ไว้ว่าบ่อน้ำนี้จะใช้สงพระธาตุกลางเมืองหิริคุนชัยและ
ดูแลรักษา ตลอดกาล
พวกพ
ยักษ์
ญายักษ์
อย่าง
ล่มสาวอะไรเนี่ย จะดูแลรักษาพุทธบาทพระเกศา
พระเกศาธาตุ
ธาตุซึ่งพระ
ทำให้บ่อน้ำนี้ศักดิ์สิทธิ์ตลอดกาลเอาผ่านไปละเพ่
จะทำให้บ่อน้ำนี้ศักดิ์สิทธิ์ตลอดกาล อ๋อ และเป็นพุทธองค์จึงในภายภาคหน้าแล้วเสด็จต่อไปดังนั้นตำนานจึงเกิดประเพณีตักน้ำทิพย์จากดอยขะม้อเพื่อนำไปสงพระธาตุเจ้าหริคุณชัยสืบมา ตลอดกระทั่งทุกปัจจุบันนี้
ปัจจุบัน
ประวัติของดอยขะม้อยังมีปรากฏในบันทึกในของหลวงพ่อลี ธรรม ทโรเนาะ
วัด
วัดอโศการามวัดอโศการามที่กรุงเทพนะ
อ๋อ
ซึ่งเป็นศิษย์หลวงปู่มั่น พอดีคุตโต และได้สั่งหลวงพ่อรีไว้ว่าให้ไป ปลีกวิเวกยังมงคลสถานที่ ทั้งสามแห่งนี้คือ1ดอยขะม้อจังหวัดลำพูน2
ถ้ำ อะไร
ถ้ำบวบทอง
จังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่3 ถ้ำเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งสถานที่3แห่งนี้เป็นที่นักปราชญ์โบราณ
ถ้ำเชียงดาว
เคยมาบำเพ็ญสมาธิภาวนา
รวมไปถึง
รวมไปถึงตัวท่านเองด้วยหลวงปู่มั่น
หลวงปู่มั่น
ดอยขะม้อจึงเป็นสถานที่สงบ
ยะ
สัปปายะและเอื้อต่อการปฏิบัติ
ทำ
ทางกรรมฐานตั้งแต่โบราณมาซึ่งเราจะเห็นได้ว่า
กรรมฐาน
เป็นสถานที่กระทำพระพุทธเจ้า
หนึ่ง
เป็นสถานที่กระทำพระพุทธจิต
หนึ่ง
พระพุทธเจ้า2เป็นสถานที่ปฏิบัติ พระกรรมฐานหลวงปู่มั่นหลวงพ่อดีดังนั้นจึงมี พระภิกษุ
มาจำพรรษา
มาจำพรรษาอยู่อย่างต่อเนื่องมิได้ขาดเพราะเป็นสถานที่เงียบสงบ
และเหมาะปฏิบัติธรรม
เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมกรรมฐานและยังมีญาติโยมผู้มาแสวงบุญพากันมาร่วม มา
กราบสักการะ
กราบสักการะ รอยพุทธบาท
และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ตลอดไปนี่คือประวัติคร่าวๆนะคะอ่านผิดประการใดกราบขอขมาขออภัยไว้ด้วยนะคะ
หันเอาไปเอาทางโน้น สวยนะ
เดี๋ยวเราก็หันมาดูวิวสวยไป
ฮะ ถ่าย
ถ่ายแล้ว
หรือยังถ่ายแล้วเหรอเธอถ่ายยังเนี่ยที่อ่านนี้นะถ่ายยัง
ใช่มันไม่ชัด
ฮะ
นี่นะคะประวัติ
ที่ถ่ายนะ อ๋อกะ
นั่งก่อน
ก็หยุดเป็นที่ๆเนี่ยมันก็ไม่ไหว มากเลย
นี่นะคะ
เออ
ประวัติความเป็นมาก็ได้อ่านให้ฟังแล้วเนาะค่ะอาจจะติดขัดไปบ้างขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เก่งนะเนี่ย มาถึงนี่เลย
กัน
นี่นะคะ โอ้ลิบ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 
พี่นึกว่า เอ๊ะปัดถ้าจะเข้าห้องน้ำถ้าจะ
นี่นะคะข้างล่างโอ้
ป้าคำเอาตั้ง2 แกลลอนใหญ่มาเริ่ม
ปีที่แล้วก็เจอกัน
นี่เนาะ
เอานักแค่นักว่าเอาไปแจก
เมื่อกี้
แล้วดูวิวข้างล่างนะสวยงามมากวิวสวยมากเลยวันนี้ก็
เขา แกเอาไปแจกเขาใช่ไหม อ๋อใจบุญขนาดเลยเนาะ
ท้องฟ้าก็เป็นใจนะคะไม่มีแดดเลย
คราวก่อนพี่มาก็อย่างเงี้ยเนี่ยไม่มีแดด มีบ้างนิดหน่อย
เนี่ยดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
สวยวิวสวยมาก
นี่ก็จะเป็นจุดศาลา พักที่7แล้วจุดสุดท้ายเนาะ อันที่9เนี่ยศาลาที่9นี่พี่พร มีศาลาที่9ด้วยนะเนี่ย
นั่นก็ไปไง ก็เลยโอ้ดีมากเลยค่ะ
โอ้เก่ง
หนูฝากไป
ไปละกันใช่ไหม
สวัสดีค่ะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวถึงจุดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำทิพย์นะคะ Tim 99 Channel จะนำพาไปชมอีกรอบหนึ่งค่ะ
มา
สวัสดีค่ะ